สวัสดีครับ สวัสดีคนดูแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับเจอกันอีกแล้วกับพี่โรบี้กับซ่อง Double God นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีของมาแจกให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมดูคลิปให้จบเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมรับโค้ด skin ปืนต่างๆนะครับผมแล้วก็บัตรการีนาเพชรฟรีด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะมาแจกของรางวัลคลิปนี้ผมขอไปดูกิจกรรมร้านค้าอะไรต่างๆก่อนนะครับผมกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมในวันนี้ก็จะเป็นเติมเพชรรับหนวดทรงโจรนะครับผม top up 299 เพชรนะครับผมรับไปเลยเป็นทรงหนวดมาใหม่ อย่างแจ่มหนวดทรงโจรโดนใจอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ปืนหางมังกรสุดนะตัวนี้ก็ ยังอยู่นะกิจกรรมก็ยังไม่ทันหมดนะตัวนี้ก็จะเป็นแรคคูนจอมซ่าป่วนรับวันเด็ก จะมี skin ice wall มีกระเป๋าด้วยแล้วก็เป็นชุดตัวละคร ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องแฟชั่นไซเบอร์นั่นเอง เดี๋ยวเราขึ้นมานะครับผมเป็นกล่องแฟชั่นไซเบอร์ เหมือนขบวนการอาเวนเจอร์อะไรแบบนี้ <laughs> ใส่เป็นตี้นี่บอกเลยว่าสุดยอดอย่างแจ่มเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นปืน up level MP5 damage 2อัตราในการยิง 1 แล้วก็ความเร็ว reload ลดลง นี่ก็จะเป็นกางเกง แองเจลิสทอง อย่างสวยมาแล้วกางเกงตัวนี้นะครับผมเป็นแฟชั่นเจลิส มาเป็นเซตเลยมีปีก skin ice wall มีผ้าปิดปากแล้วก็มีกางเกงด้วย โอ้โหอย่างเท่ อย่างแจ่มสะสมโทเค็นเพื่อแลกเอา75อัน20อันอะไรแบบนี้นะครับผม นี่แล้วก็จะเป็นกล่องแฟชั่นสะสมโทเค็น ให้เรามาแลกเอานี้ก็จะเป็นกิจกรรมเซตซื่อรูปแบบใหม่ กิจกรรมก็จะมีประมาณนี้เนาะที่เข้ามาใหม่ตัวนี้ก็ ตรงนี้ก็ถ้าใครใส่โค้ดมาเป็นก็กดมาตรงที่ประกาศแล้วก็มาคำว่าแลกโค้ดไอเทมตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปนะแล้วก็ล็อกอิน ID เข้าไปนะมันก็จะขึ้นมาหน้าที่ใส่โค้ด แล้วให้ทุกคนใส่โค้ดเข้าไปนะครับผม เรามาดูร้านค้ากันนะครับผมสำหรับร้านค้ากิจกรรมที่เข้ามาน่าจะเป็นแฟชั่นแองเจลิสนี่ไงเป็นกางเกงตัวผู้หญิงแล้วก็กางเกงผู้ชายด้วยอย่างเท่เนาะกางเกงผู้ชายเนี่ย ใส่ชุดลงเล่นนี่บอกเลยอย่างแจ่ม เหมือนกางเกงอะไรที่เขาชอบทำไฮไลท์กันนี่อย่างสวยมาก skin ice wall นะครับผมแล้วก็แลคคูด สุดแลคคูด อะไรวะ โอเคน่ารักอยู่ได้อยู่นะครับผมแล้วก็มีชุดตัวผู้ชายตัวนี้ด้วยหัวคาบุกิเหรอ อะไรเหมือนนินจายุคสมัยใหม่อะไรแบบนี้ ก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะในร้านค้ามาเรามาแจกของรางวัลกันเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มีบัตร Garena มาแจกให้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็โค้ดไอเทมตัวนี้ก็จะเป็นบัตร Garena สุ่มตั้งแต่170เพชรถึง480เพชรนะครับผมมีสิทธิ์ได้ทุกคนแต่จะมี1คนเท่านั้น มีสิทธิ์ลุ้นนะครับผมได้ทุกคนแต่จะมี1คนเท่านั้นที่สามารถใส่ได้นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาใส่ได้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยสำหรับใครที่มาช้าก็คอมเมนต์พร้อม UID ไว้เลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นบัตร Garena จำนวน1ใบนะทุกคนเอาไปใส่ได้เลยนะครับผมมี1คนเท่านั้นที่ใส่ได้นะสำหรับครับโค้ดไอเทมนะครับผม จะแจกไว้ด้านล่างใต้คอมเมนต์นะสำหรับใครที่เข้ามาใส่ บัตรไม่ทันก็อย่าลืมไปเอาโค้ดที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม ผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างให้ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเข้ามาแจกบัตรแล้วก็โค้ดไอเทมด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดติดตาม